สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ถึงคิวราศีธนูนะ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ จะกราบขอบพระคุณมากๆเลย กำลังใจก็คือยอด subscribe ยอดแชร์นะคะ ขอความเมตตาชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่าน อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ส่งพลังบวก แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Somma Taro เป็นกำลังใจให้กับส้มมะพยากรณ์ด้วยนะจ๊ะ การแบ่งวันที่ใช้หลักการแบ่งแบบโหราศาสตร์ไทยหรือใครที่ผูกลัคนาอยู่ราศีธนูสามารถฟังได้นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังเป็นแผนที่ชีวิตกันได้นะ ก็ถ้าท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับส้มมะก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ เปิดพื้นดวงด้วยไพ่ยิปซีการเงินการงานความรักสุขภาพดวงโดยรวมนะ ถามเพิ่มได้ไม่จำกัดคำถาม สองร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าจะถามเรื่องเรื่องทั่วๆไป สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาท เจาะจงเฉพาะความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ สนใจรายละเอียดก็ทัก อ่า Facebook เข้ามาได้ชื่อเพจส้มมะพยากรณ์ เดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ เป็นพลังบวกให้กัน The Star The Death หนึ่งไม้เท้า Queen of Chalice Six of Chalice The Magician สี่ดาบ The World ห้าถ้วย และเก้าเหรียญ การจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นเป็นไปในทิศทางที่ดี งานที่เกี่ยวข้องกับพรสวรรค์ งานที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ หรือหลายๆคนจบมาทำงานไม่ตรงสาย อาจจะได้ทำงานอื่นที่เราชอบหรือรักมากกว่าสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนมา สี่ สี่ดาบเนี่ยหมายถึงว่าการสะสางการเคลียร์แล้วมากับ The Death หมายถึงว่าอะไรที่ค้างคาคาราคาซังอยู่ อะไรที่ต้องจัดแจงจัดการสะสางกรุณาเคลียร์ให้จบภายในเดือนตุลาคมนี้ ดวงเป็นไปในทิศทางที่ดี ขอแค่คนราศีธนูลัคนาธนูต้อง move on อะไรที่มันเป็นความผิดพลาดความล้มเหลวที่ผ่านมาในอดีต เราต้องสะสางต้องเคลียร์ เคลียร์ให้จบแล้วเริ่มต้นใหม่ The Star หมายถึงคิด ทำ คิดแล้วก็ทำ ถ้าคิดแล้วไม่ทำสุดท้ายก็ได้แค่คิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์ทุกอย่างให้จบ ปัญหาอะไรที่มันค้างคาอยู่รีบสะสาง The Death คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ถ้าไม่จบก็ไม่เริ่มต้นใหม่สักที ถ้าไม่เคลียร์ให้จบก็ไม่ได้เริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของโอกาส การเริ่มต้นชีวิตจะเป็นไปตามแบบแผนที่วางไว้ The Star คิดอะไรจัดการวางแผนตัดสินใจแล้วทำ จบแค่นั้นไม่มีปัญหา ใครรองาน นักศึกษาจบใหม่ ใครจะไปสมัครงานอาจจะได้งานไม่ตรงสาย เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับพรสวรรค์ หรือ เป็นงานที่เรียว อ่า เป็นงานที่เรารักหรือชอบ หรือใครอยากเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเล็กๆเป็นของตัวเอง ก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานขายประกันดี งานที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานศพครบวงจร หรือว่าพวก อ่า งานจัดดอกไม้ งานขายโลงศพพวงหรีดต่างๆ หรือการขายประกันอุปกรณ์การแพทย์ งานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขโรงพยาบาลประสบความสำเร็จดี หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศโลกออนไลน์การติดต่อทางไกล พระราหูย้ายแล้วก็ส่งผลดีกับชาวราศีธนูเช่นกันนะ ส่วน ใครที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะ สมหวังดังใจผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส หลายคนการงานจะมั่นคงขึ้นรอคอยข่าวดีประการใดท่านจะได้รับข่าวดี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการได้รับโอกาส แต่อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าโอกาสนั้นไว้ไหม ถ้าโอกาสมาถึงแล้วก็อย่าลังเลใจ คว้าโอกาสนั้นไว้แล้วพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยนะ เรื่องบางเรื่องที่คิดแล้วยังตัดสินใจทำไม่ได้ในระยะนี้ก็คิดทบทวนให้ดีๆแล้วกันว่าเราจะปล่อยโอกาสนี้ไหม แต่โดยรวมเนี่ยคนที่มีปัญหาอะไรค้างคาคาราคาซังอยู่ ที่พูดย้ำแล้วย้ำอีก มันจะจบ มันจะเคลียร์ได้ มันจะสะสางได้ แล้ว The World เป็นการจบแบบได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานไม่ว่าจะว่างงานอยู่ก็จะได้งานใหม่ หรือเด็กจบใหม่ก็จะได้งานเช่นกัน ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานจริงๆแล้วเนี่ยเคลียร์ที่เก่าให้มันจบก่อน แล้วก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ได้ ใครอยากเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหา ส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการก็ อันเนี้ยจะบอกว่า มันจะเป็นฟีลที่ว่ามีลูกค้าเก่าๆ ออเดอร์เก่าๆ คนเก่าๆ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ย สร้างความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อถือ ราชินีถือถ้วยหมายถึงการยึดมั่นในคุณงามความดี เสมอต้นเสมอปลาย อันนี้รวมไปถึงคนที่ทำงานประจำด้วย โฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราได้รับมอบหมาย ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วจงเชื่อเสมอว่าโอกาสสำหรับคนที่พร้อมเท่านั้น โอกาสจะมาสำหรับคนที่พร้อมเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงพร้อมรับโอกาส กับอีกอันนึงทำดีมีคนเห็น จงยึดมั่นเถอะทำดีได้ดีแน่นอน แล้วในเดือนเนี้ย ตุลาคมเนี่ยไอ้เรื่องของปัญหาและความขัดแย้งอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันไม่มี ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหากับใครสบายใจได้ จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูล The World คือการอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วหกถ้วยมันคือโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดใจรับพลังงานบวก เปิดใจรับสิ่งที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นด้วยดี เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องการเรื่องงานดี การเงินระวังอย่างเดียวก็คือเรื่องผลประโยชน์ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของนายหน้าอสังหาหรืองานกินคอมมิชชั่นทั้งหลายระวังอย่างเดียวก็คือเรื่องของการตกลงผลประโยชน์ไม่ลงตัวระวังแค่นี้ นอกนั้นการเงินติดขัดประการใดจะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดี หาเงินได้หาเงินเก่งเกิดรายได้ใหม่ๆเกิดงานใหม่ๆการเงินค่อนข้างที่จะดีแล้วมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ทั้ง The Star ทั้ง The World ยังไงการเงินก็ดีแน่ๆหลายคนที่รายรับไม่แน่นอนในระยะนี้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงไม่มีอะไรต้องกังวลโดยรวมแล้วยังโอเคอยู่รายรับรายจ่ายยังโอเคอยู่แล้วเก้าเหรียญมาเป็นใบสรุปการเงินมั่งคั่งเฟื่องฟูเพราะฉะนั้นเนี่ยบริหารค่าใช้จ่ายให้ดีๆละกันเพราะมีเกณฑ์จะได้เสียเงิน เสียเงินไปกับความเจ็บป่วยหรือเสียเงินไปกับภาษีสังคมที่ทำไมต้องพูดถึงเรื่องของการเสียเงินไปกับเรื่องของการเจ็บป่วยเพราะว่า The Death อะ The Death มันเกี่ยวกับการหาหมอมันเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแล้วสี่ดาบนอนพนมมืออีกอ่ะอ่ะก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ได้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องตัวเราแต่ลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยเสียเงินเสียทองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกับอีกอันนึงก็คือไอ้เรื่องของการเสียเงินไปกับภาษีสังคม แต่จะบอกกับคนราศีธนูอย่างหนึ่งว่างานภาษีสังคมในที่เนี้ยมันมีทั้งงานสุขและงานทุกข์งานสุขก็คืองานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรือหลายๆท่านจะไปงานขาวดำก็มีเกณฑ์จะเจองานขาวดำขึ้นมาแต่อาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวเพราะว่าห้าถ้วยเนี่ยมันเป็นคนใส่ชุดดำก็อาจจะได้ใส่ซองงานศพหรืออะไรแบบนี้อาจจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาส่วนความรักจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่ค้างคาคาราคาซังอยู่มันจะมีเกณฑ์คนรักเก่ากลับมาง้อขอคืนดีอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาไหม หรือตัวคุณ move on ไปแล้วกลับมาไม่ได้แล้วสำหรับคนโสดเนี่ยจะเจอรักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปี หรือหลายๆคนมีเกณฑ์เจอรักแรกพบนะเจอรักแรกพบช่วงนี้ใครที่เจ้าชู้ใครที่เสน่ห์แรงเดี๋ยวพาคนนั้นเข้าห้องเปลี่ยนมาไม่ซ้ำหน้านะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาถ้ายังไม่พร้อมจะจริงจังกับใครก็ลันลา enjoy ไปก่อนสำหรับคนโสดส่วนในกรณีกลับมาขอคืนดีหรือจะกลับมา return อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาแต่หลายๆคนตัดสินใจจบเพื่อเริ่มต้นใหม่พบรักใหม่อันนั้นก็แล้วแต่คุณละกันเนาะ ส่วน คนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ยบางครั้งบางกรณีความผิดพลาดความผิดหวังหรือเคยมีปัญหาอะไรกันมาจบได้ไหมเคลียร์ได้ไหมจบได้เคลียร์ได้ให้โอกาสกันได้เพราะฉะนั้นไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิกแต่อยู่ที่ว่าคุณจะต่างคนต่างอยู่สักพักห่างกันสักพักรออารมณ์ดีรอใจเย็นแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันหรือยังไงนะถ้าคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงอ่ะคือบางครั้งเนี่ยเราก็เป็นคนเอาแต่ใจพอสมควรเหมือนกันคู่ของเราก็ร้ายเหลือเกินบางครั้งก็เจ้าชู้บางครั้งก็ ไม่อยู่ในโอวาทหรืออะไรแบบเนี้ยเออมันเป็นธรรมดาเราก็ต้องถามตัวเองนะว่าเรื่องที่เขาทำผิดเนี่ย มันเหนือบ่ากว่าแรงมากไหมหรือว่าเราก็เอาแต่ใจตัวเองมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องโทษใครหรอกมันอาจจะไม่ได้มีใครถูกใครผิดแต่อยู่ที่ว่าเรายอมรับในข้อเสียของกันและกันได้ไหมนะอันนี้สำหรับคนที่มีคู่ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแนะนำว่าถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาเปิดใจเถอะ ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาก็เปิดใจเถอะสำหรับคนที่รอคอยมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่คนที่สำหรับ อยากจะไฟอยากจะไปต่อก็มีเกณฑ์ให้ลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเดือนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแย่นะมันมีความสุขมันมีโอกาสมันมีความสำเร็จมันมีความสมหวังมันมีการเริ่มต้นใหม่อยู่ที่ว่าจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือจะให้อภัยกับคนเดิมๆอันนี้ก็แล้วแต่คนราศีธนูลัคนาธนูจะคิดและตัดสินใจส่วนในเรื่องของสุขภาพเนื้องอกไมเกรนการผ่าตัดต้องระมัดระวังเนื้องอกไมเกรนแล้วก็การผ่าตัดระมัดระวังอีกอันนึงก็คืออาหารการกินและระบบภายในช่องท้องกระเพาะลำไส้อาหารรสจัดหวานจัดมันจัดเค็มจัดให้ระมัดระวังกับอีกอันนึงก็คือภาวะบวมอ้วนหรือน้ำหนักขึ้นให้ระมัดระวังเบาหวานคอเลสเตอรอล เบาหวานคอเลสเตอรอลน้ำอ่าน้ำไม่ใช่น้ำมัน เบาหวานคอเลสเตอรอลน้ำหนักขึ้นแล้วก็ระมัดระวังไอ้พวกที่ภายในก็คือพวกหัวใจอย่างเงี้ยหัวใจและทรวงอกพวกโรคหัวใจพวกคอเลสเตอรอลหรือพวกความดันอันนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังใครมีปัญหาอะไรรีบไปตรวจไปพบแพทย์โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนในระยะนี้ คือหลายๆคนนอนไม่พอพักผ่อนไม่พอแล้วมันส่งผลต่อระบบภายในร่างกายมันรวนไปหมดเลยนะความดันก็ไม่ดีเลือดลมก็ไม่ดีกินอะไรก็ท้องไส้ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย The Death หมายถึงการไปหาหมอถ้าผิดปกติอะไรยังไงอย่าเดาอาการไปเองสุ่มสี่สุ่มห้าไปตรวจไปเช็คดูละกันเนาะส่วนการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวง แนะนำว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล อุปกรณ์การแพทย์ ทำบุญโรงศพศพไร้ญาติส่งอาพาธ อุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลต่างๆแล้วจะดี กับอีกอันหนึ่งใครช่วงนี้ที่เงินตึงมือหรือว่าติดติดขัดขัดอยู่ในระยะนี้ก็แนะนำว่าลองใส่บาตร ใส่บาตรตอนเช้าหรือถวายอาหารเพลก็ได้ทำสักสามวันติดต่อกัน แล้วกรวดน้ำให้พระแม่ธรณีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น สายมูเตลูแนะนำบูชาพระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ จะมีกินมีใช้ไม่อดนะ แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือเพราะไพ่ The World มันมีโอกาสดีๆ คนดีๆ คอยสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สรุปโดยรวมนะจ๊ะ สำหรับชาวราศีธนูเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี มีเกณฑ์การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรดีๆ สิ่งที่ดี สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังไว้ สิ่งที่วางแผนไว้ จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังดังใจทุกประการนะ อย่าลืม subscribe อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์เป็นพลังบวกให้ส้มมะด้วย ใครอยากดูดวงด้วยกันทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ